เตี้ยกะก้ายกับข้าวกับป๋า กึ๊ดเมนูหยังบ่ออก มันจะมีหั้นเมนูนึ่งนะ แบบว่าไปกาดไปร้านไปหยังแล้วกึ๊ดหยังบ่ออกเนี่ย หยิบงุ้นเส้นกับจิ๊นส้มมาเต๊อะเนาะ ไข่สักสองหน่วยก็ได้ แล้วมันก็จะก๋ายเป๋นเมนูนี่กำเดียวนี่ว่า <laughs> มันตึงง่ายขนาดนั้นเนาะ กึ๊ดเมนูหยังบ่ออก บอกคั่วจิ๊นส้มใส่ไข่ใส่งุ้นเส้นอย่างเดียว มันตึงง่ายแล้วก็สะดวกสบายรวดเร็วทันใจ๋ ไป วันนี้ผมจะปามาแป๋งเมนูนี่หื้อกำ แต่ก่อนอื่นเลย หลังจากตี้เฮาได้งุ้นเส้นงุ้นหยังมาเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็เฮาไปแจ้น้ำละไว้หื้อกำก่อน แล้วก็ระหว่างนั้นเฮาก็มาซอยหยังหอมแดงหอมบั่วเนี่ย ซอยเป๋นแว่นจะใดก็ได้ ก็ว่าคนใดจะบ่ซอยจะนี่จะตุ๊บกำเดียวก็ได้ ตุ๊บใส่กำเดียวก็ได้ บ่ว่ากั๋น ได้เหมือนกั๋น แล้วก็กำนั้นเฮาก็จะมาเตจิ๊นส้มตี้เฮาได้ลูกกาดมา มาเตมาใจ๋มาผ่อกั๋นโน่นเนาะ ว่าตองมันจะหนาอย่างเปิ้นว่าก่อ เอาทำเป๋นเล่นมาเน่อ เจ้านี่เข้าท่า เฮ้ย ตองสองแผ่นนี่นะ สองใบนี่นะ <laughs> สับเตื้อตี้ผมได้มานี่ ตอง 2 โล จิ๊น 2 ขีดอะกะ <laughs> มีกะตองเนี่ย ขายตองเต๊อะนะเนาะ นะครับเนาะ หลังจากตี้เฮายักจิ๊นส้มมันเรียงมันแหลวดีแล้วนะ เฮาก็จะไปตั้งกระทะตั้งหม้อขาง เหยาะน้ำมันอย่าน้อย แล้วก็เฮาจะเอาพริกตี้เฮาต๋ำละไว้น่ะ มันก็จะมีพริกสดเนาะ พริกสด พริกแดง หอมเตียมน่ะ ต๋ำสูนกั๋นนะ เฮาก็จะเอาลงไปคั่วไปจ่าวกับไข่เนาะ ไข่นี่แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบได้เลย สักสองสามหน่วย สองสามแก่นใส่ไปเต๊อะ แล้วก็หลังจากตี้คั่วไข่กับพริกหื้อมันเข้ากั๋นดีแล้ว มันก็กำนี้ก็จะเอาจิ๊นส้มตี้เฮายักไว้ ตี้เฮาเตรียมไว้ ใส่ลงไปคั่วไปผัดตวยเลย กำนั้นกั๋นว่าของทุกอย่างตี้เฮาคั่วน่ะ มันเริ่มส่งกลิ่นสาบแตงดังงาดๆ หอมๆ แล้วมันก็ เฮาก็จะเอางุ้นเส้นตี้เฮาแจ้น้ำละไว้ใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสได้เลย ก๋านปรุงรสก็จะใส่ชูรส แล้วก็เอาน้ำต๋าลตัดเก็มตัดส้มเหียน้อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยใส่ลงไปอย่างละน้อย จะไปใส่นักเขาเนาะ มันจะเก็มนะ แล้วก็เฮาจะคั่วจะผัดจ๋นปองุ้นเส้นนั่นน่ะ มันเริ่มสุกเริ่มหยังแล้ว เฮาจะอุยผักอุยไม้ตี้เฮาเตรียมไว้หั้นน่ะ อันผักไม้ไส้เคียตี้เฮาจะใส่ก็บ่มีหยังนักครับเนาะ ก็จะมีผักป้อม ต้นหอม แล้วก็หอมแดงหอมบั่วซอยตี้เฮาซอยเตรียมไว้ กำนั้นก็คั่วก็ผัดก็ก๋นไปสักกำสักจ๋ำล่ำเนี่ยครับเนาะ บ่ถ้ากลนบ่ถ้าผัดเมินแล้วครับเนาะ เนี่ย หมอกเอี้ยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว คั่วจิ๊นส้มใส่ไข่ใส่งุ้นเส้นเฮาน่ะ หน้าต๋ามันจะประมาณเนี้ยครับเนาะ บ่ใจ้ประมาณเนี้ย มันต้องจะนี่เลยครับเนาะ กะคนใดตี้มักจิ๊นส้มนักๆ ก็ใส่จิ๊นส้มนัก คนใดมักงุ้นเส้นนักๆ ก็ใส่งุ้นเส้นเนาะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบได้เลย ส่วนผมก็หมอกอี้ก็ปอแล้ว ถือว่าสมส่วนเนาะ ถือว่าหยังเปิ้นฮ้องว่าบาลานซ์นี่ <laughs> บาลานซ์นี่แล้วสมส่วนนี่เนาะ เนี่ย ก๋านกิ๋นงุ้นเส้นตี้ถูกต้องน่ะ มันต้องใจ๊ส้อมเนาะ บ่ใจ้ใจ๊มือกีบอย่างตะกี้นี่ <laughs> กีบขึ้นมาได้หน่อยเดียวนะ จะว่าไปถ้าใจ๊มือกีบขึ้นมาจะนี่นะ อรรถรสล้วนๆ